เมื่อวันก่อนนะคะ แพรไปเจอโตเกียวร้านเล็กๆร้านหนึ่งมาค่ะ แถวจรัญสนิทวงศ์ร้านนี้นะคะ โตเกียวชิ้นละ 5 บาทเท่ากันทุกไส้ แล้วมีเมนูไส้แปลกใหม่น่าสนใจหลายอย่าง เขาชื่อว่าร้านสนหอมนะคะ ตั้งอยู่ตรงปากซอยจรัญสนิทวงศ์ 60 ติดกับถนนใหญ่ หน้าร้านก็จะมีใบให้ติ๊กสั่งค่ะ ซึ่งวันนี้แพรก็จัดมาหลายไส้เลยนะคะ มีทั้งไส้คัสตาร์ดไข่เค็ม ไส้คัสตาร์ดครีมนะคะข้าวโพดนมข้นหวาน แล้วเขายังมีพวกไส้หมูสับ ไส้ไส้กรอกแล้วก็พวกปูอัดด้วยค่ะ แล้วราคา 5 บาทนะคะ พวกไส้นูเทลล่า ไส้เนยถั่วก็มีนะคะ ใช้ของอย่างดีเลยค่ะทุกคน แล้วตัวแป้งนะคะ ถ้าใครไปกินหน้าร้านอ่ะ แป้งเขาจะมีความกรอบ แต่ว่าถ้าสั่งเป็นเดลิเวอรี่อาจจะไม่ได้กรอบมากนะคะ มันจะมีความนุ่มนิดๆค่ะ แต่ก็ไม่เหนียวเกินไป แล้วขนาดชิ้น 5 บาทคือไม่เล็กนะคะ พอเทียบกับ iPhone Pro Max แล้วก็คือชิ้นใหญ่ใช้ได้เลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นไส้เนยกระเทียม กินคู่กับแป้งกรอบๆอีกจะบอกว่ามันฟินมากทุกคน มันไม่หวานเลี่ยนจนเกินไปค่ะ แล้ววันนี้ซื้อมาหลายชิ้นเลยแบ่งให้น้องๆ คนอื่นชิมดูนะคะ ทุกคนชมว่าตัวแป้งเขาอร่อย ส่วนเมนูนี้ก็ชอบเหมือนกันค่ะ เรียกว่าไข่ดาวเสาร์1ชุดได้ 5 ชิ้น 25 บาท เขาจะเอาแป้งนะคะมาบีบเป็นวงๆ แล้วก็จะใส่เป็นเนยเทียมหรือมาการีนลงไป แล้วก็โรยด้วยไข่นกกระทา ซึ่งอันนี้เฉลี่ยชิ้นละ 5 บาท หน้าร้านนะคะเขาจะมีแม็กกี้กับพริกไทยให้เหยาะนะคะ ข้างในก็จะเป็นไข่แบบเยิ้มๆ สามารถสั่งเป็นไข่สุกได้ด้วยนะคะ และเขามีน้ำขายด้วยนะคะ เป็นน้ำเลมอนมะนาวน้ำผึ้งแก้วละ 29 ดื่มตัดเลี่ยนได้เลยค่ะ